ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญ Crypto ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถทำเงินได้จริงนะครับผมตอนนี้ก็เป็นการทำเงินฟรีไม่มีการลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับจะเป็นมือถือ Android หรือว่า iOS คอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำเงินได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ยผมมีเหรียญ Litecoin อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้าห้าเก้าสามเก้าหนึ่งสอง แอล ที ซี นะครับตรงนี้เนี่ยก็ได้จากการทำเงินฟรีนะครับผมไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับตรงนี้นะครับผมก็มี Litecoin ตามนี้นะครับเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อยสามสิบเก้า บาทไทยนะครับผมในส่วนของเหรียญ Litecoin ตรงนี้นะครับผมอันนี้ได้จากการทำเงินฟรีนะครับผมสำหรับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่เนี่ยก็เป็นกระเป๋า Bitkub นะครับใครที่ยังไม่มี Bitkub หรือว่าไม่มีกระเป๋าเหรียญ Crypto อื่นๆเลยเนี่ยก็ไปหาสมัครกันได้นะครับขั้นตอนวิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปตัวนี้เลยสามารถไปเลือกสมัครใช้งานได้เลยนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า Faucet Crypto นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการหาเหรียญ Crypto ฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับมันถอนเงินได้จริงนะในส่วนของ Faucet Crypto นะครับขั้นตอนและก็วิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของ Faucet Crypto นะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็สามารถใช้งานได้เลยทำเงินได้เลยเนาะขั้นตอนวิธีการใช้งานก็สามารถดูได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดหรือว่าความคิดเห็นด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาถอนเงินให้ดูนะครับในส่วนของเหรียญ Crypto นะครับจะวิธีการถอนนะครับก็ให้เราเลื่อนเมนูด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงคำว่าถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยมีทั้งหมด สิบแปด เหรียญ Crypto นะครับเราก็สามารถเลือกเหรียญที่เราต้องการถอนได้เลยนะครับเราชอบเหรียญอะไรเราก็ถอนเหรียญนั้นนะครับมี Bitcoin Cash Bitcoin Dash อ่า Digibyte Dogecoin Ethereum Classic นะครับ Dogecoin Litecoin นะครับหรือจะเป็น Zcash ตอนก็ได้นะครับผมก็ถ้าเหรียญอื่นเราไม่คุ้นนะครับเราก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับไม่ต้องเก็บก็ได้เนาะสำหรับกระเป๋าเนี่ยในส่วนของเว็บไซต์นี้เนี่ยมันรับได้ทุกกระเป๋านะครับใช้กระเป๋าไหนก็ได้นะครับในการรับเหรียญนะครับผมส่วนตัวเนาะผมจะใช้เป็น Bitkub นะครับในการรับนะครับวิธีการนะครับผมจะเลือกถอนเหรียญ Litecoin นะกดเข้าไปที่ถอนนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับวิธีการถอนเงินผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสังเกตการถอนเงินก่อนนะครับตรงนี้มันเขียนคำว่าขีดจำกัดการถอนรายวันนะครับถ้าของใครนะครับขึ้นตรงนี้ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หรือว่า หนึ่งแสน นะครับก็ควรที่จะดูก่อนนะครับว่าหนึ่งวันเนี่ยคุณถอนได้กี่คะแนนนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเมื่อเราเริ่มเล่นหรือว่าเริ่มใช้งานเว็บไซต์เนี่ยจำกัดการถอนรายวันเนี่ยมันจะไม่เท่ากันทุกวันนะครับเอ่อทุกคนนะครับตรงนี้ผมจำกัดการถอนอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพั พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนต่อวันนะครับ อ่ะเราก็เลือกเหรียญเลยนะครับว่าเราจะถอนเหรียญอะไรนะครับผมจะถอนเป็น Litecoin ผมก็กดถอน Litecoin เนาะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยตรงวิธีตรงนี้มันจะขึ้นคำว่าถอนตรงนะครับถอนตรงก็คือเราใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการถอนเงินตรงนี้นะครับผมสำหรับคะแนนการถอนขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับค่าธรรมเนียมเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ คะแนนนะครับผมผมจะถอนที่ประมาณ สองแสนแปดร้อย เอ่อ แปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับก็จะได้ Litecoin อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด นะครับถามว่าเป็นเงินกี่บาทก็คัดลอกไปไปที่ Google นะครับเขียนคำว่าแปลงค่า แอล ที ซี เนาะแล้วเราก็ใส่ยอดลงไปตรงด้านซ้ายมือผมก็จะได้รับยอดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าสี่ บาทไทยนะครับในการถอนครั้งนี้เนาะก็เก็บทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับสำหรับช่องที่อยู่นะครับก็ให้เราไปเอาลิงก์กระเป๋าจากกระเป๋าของเรานะครับอย่างเช่นผมจะใช้เป็น Bitkub ใช่ไหมครับก็มาที่ Wallet นะครับเงินของฉันเนาะถ้าเป็นในมือถือก็กดคำว่า Wallet นะครับแล้วเราก็เลื่อนหาเหรียญ Litecoin เนาะกดฝากเหรียญนะครับแล้วก็เอาลิงก์กระเป๋าตรงนี้นะครับผมไปใช้ในการรับเงินนะพอเราวางลงในช่องนี้แล้วนะครับเราก็กดถอนเงินได้เลยนะครับสถานะจะขึ้นด้านล่างขวามือนะครับถอนสำเร็จนะครับความสำเร็จเนาะแล้วก็กากบาทปิดไปแล้วเราก็มากดที่ประวัติศาสตร์นะครับ มาเช็คประวัติการถอนเงินนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับการตรวจสอบยอดเงินเนี่ยก็ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่ง วันนั่นเองนะครับผมก็ไม่เกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับเงินก็จะเข้าไปที่กระเป๋าของเรานะครับผมก็ถอนมาหลายครั้งละในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับใครที่ยังไม่ทำเนี่ยก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับวิธีการทำคะแนนนะครับผมก็กดมาที่แผงครอบคลุมนะครับในส่วนของแผงควบคุมเนี่ยก็คือหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีคำว่าเรียกร้อง Faucet นะครับเรียกร้อง Faucet ตรงนี้จะเป็นการเคลมคะแนนนะครับทุกอ่าสามสิบ นาทีนะครับจะได้รับอยู่ที่ สี่สิบ คะแนนเนาะก็กดรับรางวัลได้เลยพอเราเคลมเสร็จเราก็มาเช็คอินนะครับตรงนี้ตัวนี้จะเป็นการเช็คอินนะครับเยี่ยมชมรายชั่วรายวันเนาะกดเรียกร้องตรงนี้ได้เลยนะครับจะได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด คะแนนนะครับเมนูต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของโฆษณา พี ที ซี นะครับสำหรับโฆษณา พี ที ซี นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับตัวนี้จะทำได้ทุกวันนะครับแต่ละวันเนี่ยการคลิกจะไม่เท่ากันเนาะวันนี้มีทั้งหมด สิบแปด เว็บไซต์นะครับ สิบเก้า เว็บไซต์เนาะ จะได้รับคะแนนอยู่ที่ เจ็ดร้อยจุดเก้าสี่ คะแนนนะครับถ้าเราทำทั้งหมดวิธีการทำก็ให้เรากดดูในกรอบสีน้ำเงินได้เลยนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับผมเมนูต่อไปนะครับเป็นแบบสำรวจนะครับที่เป็นรูปดินสอนะครับตรงนี้จะเป็นการทำแบบสอบถามนะครับหรือว่าการทำแบบสำรวจเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมแล้วก็เข้าไปทำได้เลยนะครับต่อไปนะครับผมเป็นการแก้ short link นะครับในส่วนของลิงก์สั้นเนาะลิงก์สั้นตรงนี้นะครับผมเราสามารถทำได้ทุกวันเหมือนกันนะครับมีทั้งหมดสองครั้งอ่าสองเว็บนะครับเขาจะให้เราคลิกทั้งหมดสิบสองครั้งนะครับผมจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สาม อยสี่สิบสาม คะแนนนะครับจุดสามสองนะครับผมวิธีการทำก็กดอ้างสิทธิ์ลิงก์ในกรอบสีน้ำเงินได้เลย แล้วก็ทำตามขั้นตอนการแก้ short link ได้เลยนะครับ เมนูต่อไปนะครับ ความท้าทายนะครับ ความท้าทายตรงนี้จะเป็นในส่วนของระดับหรือว่าเลเวลของเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เลเวลระดับนะครับ เมื่อเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถมากดรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมตรงหน้านี้ได้นะครับผม ต่อไปนะครับก็เป็นในส่วนของการอ้างอิงนะครับ หรือว่าการเชิญเพื่อนเนาะ การแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ว่าคุณเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถคัดลอกลิงก์นี้ไปเชิญเพื่อนต่อได้นะครับ การถอนเงินก็ได้ถอนให้ดูแล้วนะครับ ตอนต้นคลิปเนาะ ก็ถอนแล้วนะครับ รอการตรวจสอบนะครับโอเคนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์ Faucet Crypto เนี่ยก็ยังสามารถทำเงินต่อได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมก็การถอนเงินเนี่ยผมถอนไปละนะครับ รอเงินเข้าภายในหนึ่งวันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ